ให้ดูอีกนะคะ เราใช้โซดาไฟนะคะ ทุกคนแล้วก็ใช้ผงซักฟอกหนึ่งกำมือลงไปด้วยค่ะ แค่หนึ่งเดือนนะคะ จุ่มลงไปเลย เราแช่แบบนี้หนึ่งเดือนนะคะ ทุกคน ยางจะออกมาสะอาดถ้วยยางจะสะอาดเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการปิดนะคะ ทุกคนปิดป้องกันหมาด้วย แล้วก็ไม้ทับไว้นะคะ หลังจากที่เราแช่มาครบหนึ่งเดือนแล้วนะคะ เราจะเอามาแช่น้ำเปล่าแบบนี้ก่อนนะคะ ทุกคน แล้วก็มาทำการขัด เราก็จะทำการขัด แล้วก็เอามาแช่ผงซักฟอกนะคะ หรือว่าจะเป็นยาล้างจานก็ได้ค่ะทุกคน เพื่อให้ถ้วยยางมันลื่นนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการขัดนะคะ ทุกคน ถ้วยนี้คือเราแช่น้ำเปล่าไว้เรียบร้อยแล้วนะ ดูดิ ดูสิ เราใช้ช้อนในการขัดนะคะทุกคน นี่เราใช้ใส่ถุงหม้อขัดรอบๆด้วยนะคะทุกคน